สวัสดีครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง bangpoo_Vintage ด้วยนะครับ
สวัสดีครับช่อง bangpoo_Vintage วันนี้จะพาพี่ๆไปชมความสวยงามของเหรียญรุ่นเหนือดวงชนะจน เหรียญรุ่นนี้พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะครับผม จัดสร้างโดยวัดบรมวงศ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือที่เรียกชื่อวัดเต็มๆว่า วัดบรมวงศ์อิสระวรารามวรวิหารซึ่งเป็นวัดพระรามหลวงชั้นโท ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะสวยงามเยี่ยงไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม ไปเลยครับผม เหรียญรุ่น เหนือดวงชนะจนเนาะนะครับพี่ นี่เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะกะไหล่ทองลงยา เหรียญรุ่นนี้พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับพี่ จาก สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ถึงปัจจุบันก็เป็นเวลา ประมาณ หก เดือนแล้วนะพี่เนาะ ก็ เหรียญรุ่นเหนือดวงชนะจนก็ยังได้รับความนิยมจาก ผู้คนเป็นจำนวนมากอยู่เช่นเคยนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ เหนือดวงชนะจนนี้เป็นเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ชุดนี้เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะ กะไหล่ทองจะมีทั้งหมดสามสีนะพี่นะก็คือกะไหล่ทองยาแดง กะไหล่ทองยาน้ำเงินแล้วก็กะไหล่ทองลงยาฟ้านะพี่นะ สำหรับยอดที่อยู่กับผมเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อกะไหล่ทองลงยาน้ำเงินนะพี่นะ อันนี้แสงไฟก็จะ สะท้อนหน่อยนะพี่นะสีก็เลยออกแบบจืดๆหน่อยนะพี่นะ แล้วก็เสียงฝนก็ตกนิดนึง ก็อาจจะมีเสียง สอดแทรกเข้ามานะพี่นะเสียงเม็ดฝนนะครับผมเห็นไหมครับสวยงามไหมครับพี่ เหนือดวงชนะจนเป็นเนื้อกะไหล่ทองที่ผมที่อยู่กับผมนะพี่นะ ยอดที่อยู่กับผมตอนนี้สิบเหรียญเป็นเนื้อกะไหล่ทองลงยาน้ำเงินนะพี่นะ นะครับ ทางวัดแพ็คมาก็จะเป็นเช่นนี้นะพี่นะ นะครับ กล่อง ก็ยังมีซีลอยู่ปกตินะพี่นะ กล่องจะมีซีลแบบใหม่ใหม่ป้ายแดงยังไม่แกะซีลเลยครับพี่อันนี้จากวัดนะพี่เนี่ย อันนี้ผมได้ขอแบ่งกับพี่ๆที่บูชา ที่ไปเช่ามา ตั้งแต่ช่วงที่ วัดเปิดจองครับ ช่วงเดือนมีนาพี่นะ อันนี้ผมก็ไปขอแบ่งกับพี่ๆเขามาได้ทั้งหมดสิบ สิบ สิบลุ้นก็ว่าได้พี่นะ สิบเหรียญเห็นไหมครับ ในเหรียญก็จะเป็น ทางวัดก็จะซีลซีลกล่องลักษณะเช่นนี้พี่นะซีลซีลยังยังยังไม่ตัดตัดซีลเลยพี่ใหม่แกะกล่องครับผม แบบใหม่ป้ายแดงยังไม่แกะซีลนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆดูก็แล้วกันนะพี่นะ นี่พี่แกะออกมาแล้วนะครับ ลักษณะกล่องก็จะเป็นเช่นนี้นะพี่นะเป็น รุ่นเหนือดวงชนะจนนะพี่นะเนื้อ กระไหลทอง ลงยาน้ำเงินนะครับผมนะครับ หน้ากล่องก็ จะพิมพ์รุ่นไว้นะพี่นะเหนือดวงชนะจน ทางวัดแพ็คเห็นไหมพี่ ทางวัดแพ็คก็จะหงายหน้าเหรียญขึ้นแต่ รุ่นนี้จะมีซีลนะครับนะครับนะครับพี่ ซีลยังไม่ได้แกะนะครับผมที่อยู่กับผมเนี่ยซีลที่มาจากวัดก็เป็นลักษณะเช่นนี้เลยนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของเหรียญครับผม ฝากล่องก็จะเปิดออกลักษณะเช่นนี้นะพี่เห็นไหมครับ นี่ฝากล่อง เปิดออกได้ลักษณะเช่นนี้เลย ครับผมมาชมความสวยงามของเหรียญได้เลยครับพี่ นี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่นะเนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงิน เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ เหรียญพิมพ์ใหญ่ เนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงินดูความสวยงามของเหรียญครับผม ผมจะพยายามจับเหรียญให้นิ่งๆนะ นะครับสวยงามนะครับ นี้ทำคลิปตอนกลางคืนก็จะมีแสงไฟเข้ามาทำให้กระไหลทองออกจากสีออก จะจางๆหน่อยนะพี่นะ กับเสียงที่ เสียงฝนตกก็จะมีเสียงเข้าคลิปรบกวนนิดนึงนะพี่นะก็พยายาม ดูแล้วก็พยายามฟัง นิดนึงนะครับผมนะครับผมจะไปช้าๆแล้วครับผม ด้านหลังครับผม เหรียญรุ่นนี้เหนือดวงชนะจน จะด้านหลังจะเป็น เป็นโล่ของตำรวจนะพี่นะโล่ของสำนักงานตำรวจเห็นไหมครับ แล้วก็ จะตอกโค้ดเห็นไหมครับพี่โค้ดไก่ไว้หนึ่ง โค้ดรูปไก่ไว้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งจุดนะพี่เห็นไหมใกล้ๆนิ้วนิ้วมือผมตรงนี้ โค้ดไก่ ข้างบนก็จะพิมพ์คำว่าเหนือดวงไว้นะพี่นะแล้วก็ ด้านล่างตรงนี้ ก็จะเป็นชนะจนสองห้าหกห้านะพี่นะ ด้านหลังสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับจะเป็นโล่ของตำรวจนะพี่นะ เป็นตาสัญลักษณ์ของตำรวจ เห็นไหมครับ อันนี้ทำคลิปตอนกลางคืนแสงอาจจะแสงไฟอาจจะส่องนะพี่นะ สีกระไหลทองก็เลยออกจะไม่ ไม่มันวาวนะพี่นะแสงจะท้อน เห็นไหมครับ ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยแสงกระไหลทองจะออก เข้มสวยงามมากเลยครับผมเห็นไหมครับ ไปช้านะครับ ดูหน้าหลวงพ่อใกล้ครับผม ดู ใกล้เคียงกับรุ่นเหนือไอ้รุ่นชนะจนมากเลยนะครับพี่ เหนือดวงชนะจนพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นเหรียญที่ ลักษณะใกล้เคียงใกล้เคียงมากครับผมกับรุ่น ชนะจน ไม่ว่าจะเป็นชนะจน หกห้า มีแต่รวย ในปัจจุบันนี้ครับผม เหรียญก็มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือ หรือลักษณะของ รูปองค์หลวงพ่อนะครับผมก็จะมีลักษณะ คล้ายคลึงกันนะครับผมใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับผมบริเวณห่วงก็จะมีห่วงตะขอแบบนี้ครับผมนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ สวยงามมากครับผม ชุดนี้ ผมมีทั้ง มียอดทั้งหมดอยู่สิบเหรียญนะพี่นะ ถ้าหากใครที่เห็นคลิปแล้ว สนใจหรือศรัทธาในหลวงพ่อก็ ลองติดต่อเข้ามานะพี่นะถ้าหากสนใจอยากจะบูชา ผมจะปล่อยบูชาต่อ ในราคาแบ่งปัน แบ่งแบ่งกันไปบูชาครับผมเห็นไหมครับสวยงามนะครับ อันนี้ขนาดที่ผมทำคลิปตอนนี้ ผมทำกลางคืนนะพี่นะแสงไฟก็อาจจะมีมันเข้าไป ส่องเข้าไปที่เหรียญเหรียญก็เลยไหลทองก็เลยอาจจะไม่เปล่งประกายเงางามนะครับผมเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะพิมพ์ข้างบนจะพิมพ์เหนือดวงไว้นะพี่นะเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีโล่ตำรวจ มาอยู่บนด้านหลังของเหรียญนะครับพี่ เห็นไหมครับสวยงามมากครับผม เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่ๆดูนะครับว่า ระหว่างเหนือดวงชนะจน กับ ชนะจนหกห้ามีแต่รวย มีลักษณะใกล้เคียงกันไหม เห็นไหมครับ ที่ผมให้ดูอันนี้เป็นชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะครับพี่ เห็นความแตกต่างไหมครับที่เรามองได้โดยไม่ต้องส่องกล้อง ก็จะเป็น พี่ลองอ่านฟอนต์ตัวหนังสือนะ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกเห็นไหมครับจะมีคำว่าวัดตะโกเข้ามา แล้วก็ ตำบลดอนย่านางอำเภอภาชี จังหวัด อยุธยานะครับ อันนี้เป็นชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะพี่นะ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับพี่ว่าเหรียญลักษณะเหรียญใกล้เคียงกันมากครับผมด้านหน้านะเฉพาะด้านหน้า นี่ครับ อันนี้เป็นเหนือดวงชนะจนเห็นไหมครับ ที่เอาให้ดูเมื่อสักครู่เป็น เป็นชนะจนหกห้ามีแต่รวยที่กำลังออกณปัจจุบันนี้พี่ที่กำลังออก ที่ทางวัดตะโกปล่อยให้บูชาเมื่อ สักครู่นะครับผมเมื่อที่ผ่านมานะครับผม นี่เป็นรุ่นเหนือดวงชนะจนนะพี่นะครับพี่เห็นไหมครับก็จะมี ความแตกต่างก็จะมีที่ฟอนต์ตัวหนังสือเห็นไหมครับ ก็ จะพิมพ์ว่าหลวงพ่อรวยปาสาทิโกตำบลยอนดาดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพี่นะ แต่สำหรับเหรียญ ชนะจนหกห้ามีแต่รวยก็จะพิมพ์ไว้ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดตะโก ตำบลดอน ดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา ก็จะแตกต่างกันจุดตรงนี้นะพี่เล็กน้อย เห็นไหมครับมีลักษณะใกล้เคียงกันมากครับผม ซึ่งชนะจนหกห้ามีแต่รวยณปัจจุบันตอนนี้ราคาบอกเลยว่า สูงมากครับผมสูงมาก ดังนั้นถ้าหากพี่ๆที่เห็นคลิปนี้แล้ว ที่ เคารพหรือศรัทธาหลวงพ่อ ก็ นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับพี่รุ่นเหนือดวงชนะจนที่ ราคาจับต้องได้ในราคาเบาๆครับผม กระไหลทองยาจะมีทั้งหมดอยู่สามสีนะครับพี่รุ่นเหนือดวงชนะจน จะมีกระไหลทองยาแดง กระไหลทอง ยาน้ำเงิน แล้วก็กระไหลทองลงยาฟ้า มีสามสีนะครับพี่แต่ยอดที่อยู่กับผมณปัจจุบันตอนนี้มีสิบเหรียญเนี่ยจะ ผมจะมีเนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงิน เพียงอย่างเดียวนะครับพี่นะยาแดงกับยาฟ้าผมไม่มี นะครับ เหรียญทุกเหรียญรับประกันแท้พี่ เหรียญรุ่นนี้พิธีปลุกเสกพิธีใหญ่พิธีดีครับพี่ พี่เลี่ยมขึ้นคอได้สบายใจได้เลยครับผมนี่ครับ ปลุกเสกที่วัด บรมวงศ์ซึ่งเป็นวัดพระรามหลวงชั้นโทของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่นะ